9 ชนิดสละที่ดีที่สุดจากภูมิภาคต่างๆในอินโดนีเซีย สละชนิดนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า
Salaka, Salaka.
ในภาษาอังกฤษเรียกว่าผลไม้งู เพราะเปลือกผิวมีเกล็ดคล้ายกับเกล็ดงู สละเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถบริโภคสดหรือแปรรูปได้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าสละชนิดต่างๆนำมาแปรรูปเป็นอะไรบ้าง โดยปกติแล้วสละจะถูกแปรรูปเพื่อทำเป็นของดอง ขนมหวาน มันฝรั่งทอดกระป๋อง หรือทำเป็นเครื่องดื่มน้ำสละ ในบางพื้นที่ผลไม้สละกลายเป็นของฝากหรือของที่ระลึก จากแหล่งผลิตสละ เช่น บาหลีและยกยาการ์ตา ประเภทของสละจากภูมิภาคต่างๆ การแพร่กระจายของพืชสละในภูมิภาคต่างๆ ในประเทศอินโดนีเซียทำให้สละมีความหลากหลายมาก และแต่ละชนิดก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป 1. ประเภทของสละปอนโด Jenis สละปอนโด หนึ่งในสละชั้นยอดจากอินโดนีเซียคือสละปอนโด สละถูกปลูกบนเนินเขาของภูเขาเมราปี เริ่มในทศวรรษที่ 1980 สิ่งที่ทำให้สละชนิดนี้เหนือกว่าคือ เนื้อผลไม้ที่มีรสหวานไม่แห้งกรอบและเนื้อก็กรุบกรอบ ผลผลิตของพืชสละชนิดนี้อยู่ในระดับสูง แม้แต่สละชนิดนี้ก็ยังเป็นที่รู้จักในต่างประเทศว่าเป็นของที่ระลึกตามแบบฉบับของพื้นที่ สละปอนเดาะแบ่งออกได้อีก 5 ประเภทคือ 1. สละปอนเดาะเหลือง สละปอนเดาะกุนิง 2. สละปอนเดาะสีแดงเหลือง สละปอนเดาะเมล่ากุนิง 3. สละปอนเดาะแดง สละปอนเดาะเมล่า 4. สละปอนเดาะแดงดำ สละปอนเดาะเมล่าฮิตัม และ 5. สละปอนเดาะดำ สละปอนเดาะฮิตัม 2. Jenis สละกาดิง ประเภทของสละกาดิงมาจากเนินเขาเมลาปีเหมือนกัน สละชนิดนี้มีรสหวาน แต่ก็ยังด้อยกว่าสละปอนเดาะ ลักษณะเด่นของผลไม้ชนิดนี้ คือมีเปลือกเป็นสะเก็ด มีสีเหลืองสด เนื้อหนา และมีสีขาวอมเหลือง น่าเสียดายที่ผลไม้สละชนิดนี้เริ่มหายากขึ้น เนื่องจากพืชชนิดนี้เริ่มหายากขึ้น 3. Jenis สละมาดู ประเภทของสละมาดู ประเภทของสละน้ำผึ้ง เช่นเดียวกับสละกุลา สละมาดูยังมีรสหวานคล้ายน้ำผึ้งอีกด้วย เนื้อผลไม้ชนิดนี้มีความกรอบและนุ่ม รวมทั้งเนื้อหนา สละที่มีต้นกำเนิดจากพื้นที่สลิมันของยกยาการ์ตานี้ จะออกผลตลอดทั้งปีโดยไม่คำนึงถึงฤดูกาล 4. Jenis สละกุลา ประเภทของสละกุลา มีรสหวานมาก ทำให้สละชนิดนี้เรียกว่าสละกุลา สละชนิดนี้มาจากกาลังอาเซมบาหลี นอกจากรสหวานแล้ว สละชนิดนี้ยังมีเมล็ดเล็ก เนื้อหนา และผลเล็กคล้ายสละปอนเดาะ แค่สละชนิดนี้นั้นมีปริมาณน้ำน้อย 5. สละซูเปอร์ ประเภทของสละซูเปอร์ ข้อดีของสละชนิดนี้อยู่ที่ขนาดของผลที่ค่อนข้างใหญ่ มีรสหวานและเป็นเนื้อทราย สละชนิดนี้มาจากบริเวณปัญจาเนการาชวากลาง ปัญจาเนการาจาวตงา 6. สละมานนจายา ประเภทสละมานนจายา มาจากตาซิมาลายา สละมานนจายาแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ สละเปลือกขาว สละปุเตะ สละเปลือกเหลือง สละกุนนิ่ง และสละเปลือกดำ สละฮีตัม ความแตกต่างระหว่าง3ประเภทอยู่ที่สีผิวของผลไม้ รสชาติของผลสละชนิดนี้มีรสหวานไม่ฝาด เข้ากับเนื้อผลที่ค่อนข้างหนาและมีน้ำมาก 7. เจนนิสสละบาหลี ประเภทของสละบาหลี ดูจากชื่อก็รู้แล้วว่าสละชนิดนี้มาจากเกาะบาหลี ด้วยเปลือกผิวที่ขาว สละชนิดนี้เรียกอีกอย่างว่าสละสีขาว สละปูติ ลักษณะเด่นของสละชนิดนี้มีลักษณะเป็นทรงกลม มีขนาดเล็ก มีรสหวาน เนื้อกรุบกรอบ และมีปริมาณน้ำมาก 8. สละสีแดงปวน ประเภทของสละสีแดงปวน สละชนิดนี้มาจากพื้นที่ทางใต้ของทาปานูลี ทาปานูลิสลาตัน ถูกปลูกไว้ประมาณช่วงทศวรรษที่ 1930 ผลไม้ชนิดนี้มีความแตกต่างกันไปตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ สีของเนื้อเป็นสีเหลืองเข้มมีสีแดง เนื้อหนา มีรสหวานผสมเปรี้ยวไม่ฝาด และเป็นน้ำ สีของเปลือกผลไม้ชนิดนี้มีเกล็ดและสีน้ำตาลปนดำ 9. สละนางกา ประเภทของสละนางกา สละชนิดนี้มาจากหมู่บ้านเบญจาแลนด์อัมพวา ชื่อสละนางกา เพราะผลไม้ชนิดนี้มีกลิ่นเหมือนขนุนและเนื้อของผลเหมือนสีเหลืองของขนุน สละนางกา มีรูปร่างกลม มีรสหวานอมฝาด เนื้อมีปริมาณน้ำค่อนข้างสูง คุณชอบผลไม้งูชนิดใด ไม่เป็นไรเหมือนกัน ถ้าคุณชอบสละทุกประเภทข้างต้น พืชสละที่มาของสละยังไม่ชัดเจน บางคนเชื่อว่าสละเป็นหนึ่งในไม้ผลดั้งเดิมของอินโดนีเซีย ความคิดเห็นนี้อิงจากหลักฐานที่พบพืชสละหลายชนิดและญาติของสละในประเทศ โดยเฉพาะในเกาะสุมาตราใต้และชวาตะวันตก สุมาตราสลาตันแดนจาวาบารัต ถึงกระนั้น บัดนี้ดินแดนพื้นที่มากมายได้เปลี่ยนแปลงไป พื้นที่เพาะปลูกสละลดลงในหลายพื้นที่ เช่นในกรุงจาการ์ตาและกระทั่งมาลัง การแปลงที่ดินเป็นสาเหตุหลักของการลดลงของพื้นที่สวนสละ เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของพืชสละจำเป็นต้องมีโปรแกรมที่จริงจังเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชไปยังพื้นที่อื่นที่เหมาะสม แน่นอนว่าสถานที่นั้นต้องอยู่ไกลจากโครงการพัฒนาทางกายภาพที่กำลังดำเนินอยู่เพื่อไม่ให้ถูกขับไล่ ในอินโดนีเซีย ศูนย์กลางของการแพร่กระจายของสละไม่ได้พบเฉพาะบนเกาะสุมาตราและชวาเท่านั้น พวกเขายังพบในบาหลี สุลาเวสี และแม้แต่กาลิมันตัน เป็นที่สงสัยว่ายังมีสละหลายชนิดที่ไม่มีเอกสารอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ไม่เพียงแต่ในอินโดนีเซียเท่านั้น แต่ยังพบสละในมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และไทยอีกด้วย ต้องขอบคุณสละที่แพร่หลายมาก เลยสงสัยว่าสละมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จำนวนพันธุ์สละเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการระบุอย่างน้อย 19 สปีชีส์ สปีชีส์เหล่านี้กระจายอยู่ทั่วไปตามพื้นที่ทางตอนใต้ของยูนนาน พม่าที่ลุ่ม ไทย คาบสมุทรมาเลเซีย สุมาตรา บอร์เนียว ชวา และทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ พันธุ์สละจำนวนมากที่สุดได้พบบนเกาะบอร์เนียว ซึ่งมีมากถึง 10 สายพันธุ์ พบอีก 7 ชนิดในคาบสมุทรมาเลและสุมาตรา สละ ผลไม้คุณภาพเหนือชั้น มาจากประเทศไทย ใช่ ดินแดนช้างเผือก มีชื่อเสียงในด้านการทำสวนเป็นอย่างดี พวกเขายังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสินค้าสละด้วย ถึงกระนั้น อินโดนีเซียก็ยังได้รับการสนับสนุนจากการปรากฏตัวของสละหลากหลายสายพันธุ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งเป็นเมืองหลวงสำคัญในการเปลี่ยนคุณภาพของสละชาวอินโดนีเซีย โดยการสร้างพันธุ์ใหม่จากการผสมพันธุ์กันจากสละที่มีอยู่ โอกาสของผลสละ การมีอยู่ของสละในประเทศอาจจะไม่ค่อยน่าปรารถนานัก แต่ผลไม้ชนิดนี้มีแนวโน้มว่าจะส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ได้ค่อนข้างดี แน่นอนว่าผลไม้ที่ส่งออกจะต้องมีคุณภาพดีขึ้นและต่อเนื่อง สละที่มีคุณภาพดีจะดึงดูดบุคคลภายนอกได้มากขึ้น และเพิ่มจำนวนการส่งออกได้อย่างแน่นอน เกษตรกรต้องมีความสม่ำเสมอในผลผลิตของผลสละ ในประเทศอินโดนีเซีย สละไม่เป็นที่นิยมมากนัก ยิ่งกว่านั้นมีตำนานเกี่ยวกับสละที่บอกว่าถ้ากินสละมากเกินไปจะทำให้ท้องผูก นอกจากจะรับประทานได้โดยตรงแล้ว ยังเอามาทำอาหารทานเอง หรืออาหารที่ทำมาจากสละนั้นน้อยมาก โดยปกติแล้วสละจะแปรรูปเป็นของดอง ขนมหวาน ขนมขบเคี้ยว เป็นต้น แม้แต่ศิลปินเคป๊อปหลายคนก็ชอบสละและซื้อสละเป็นของที่ระลึกเมื่อมาที่อินโดนีเซีย ด้วยเหตุนี้จึงอาจกล่าวได้ว่าโอกาสในการปลูกสละในอนาคตค่อนข้างสดใส ผลไม้งูหรือสละเป็นผลไม้เมืองร้อน จึงไม่สามารถพบได้ในประเทศที่มีภูมิอากาศแบบกึ่งเขตร้อน เช่น เกาหลีใต้ ถ้าชาวนาเก่งเรื่องสละก็จะกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ทำกำไรได้แน่นอน ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากเอกสารเว็บไซต์ของประเทศอินโดนีเซีย แปลโดย Google Translate และ Woman Gardening หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วพบกับข้อมูลใหม่ๆในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ